ก็คงเป็นซิโก้แหละครับ
ทำไมฮะ
อ่าเพราะก็อ่าต้องยอมรับว่าเขาเก่งอะเนาะ
อืม
อ่าฮะเก่งถ้าได้ไปเล่นที่เวียดนามได้ไปเอ่อทดสอบฝีเท้ากับมิดเดิลสโบรได้ไปเล่นมาฮัดเดอร์สฟิลด์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ เออฮะ
พี่โก้ครับกิตติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ทำไมฮะ
อ่าเป็นคนขอนแก่นครับ
อ๋อเราเป็นคนขอนแก่น
เลือดเนื้อเชื้อไขชาวอีสานเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
ก็ลีลาแกด้วยครับ ชอบความขยัน
อืม
ความตั้งใจในเกมของแก
อืม
แกถึงจะล้มจะแพ้กี่ครั้งแกก็ยังสู้แล้วจนสำเร็จได้ทุกวันนี้สุดยอดจริงครับพี่โก้
อืม
สุรีนะ
ทำไมฮะ
ผมว่าเล่นเก่งดี
อืม
เติมบอลดีแต่รับไม่ดีเลย
อ่ะ
ซิโก้ครับเกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ทำไมครับทันเหรอ
ตีลังกาครับ
อ๋อแล้วเนี่ย
ซิโก้เหมือนกันครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าดูตั้งแต่เด็กก็เขาเป็นไอดอลตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเลยครับ
เรื่อง
เรื่องการทำประตูนะครับ
อืม
ถ้าถ้าเลือกคนเดียวตอนนี้ผมเอาพี่ตีเพราะเพราะผม
พี่ตีทวีชัย
ครับ
เอออ๋อเพราะเราเล่นตำแหน่งประตู
ครับ
ทำไมฮะ นอกจากที่เราเล่นตำแหน่งเราชอบอะไรในตัวพี่เขา
เอ่อถ้าไม่นับเรื่องเก่าๆนะครับ คือตอนเนี้ยเขาพัฒนาตัวเองได้ดี
อืม
คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ตามรอยเขาเพราะเมื่อเมื่อก่อนเขาก็ฟอร์มตก แล้วเขาก็เพิ่งมา up ในปีเนี้ยครับ
อืม
คงไม่รู้สิคะหนูเป็นหนูมาดูรุ่นใหม่อะค่ะก็คงเป็นธีรเทพอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิคะเพราะพี่เขาบอกมั้ง
<laughs> โอเค โดน
ซิโก้
ทำไมฮะ
ผมว่าเขาเขา
อืม
ชอบตีลังกา
ประทับใจตรงท่าตีลังกา
ครับคือเก่ง
แรกก็เทิดศักดิ์
อืม
เทิดศักดิ์สองซิโก้
ครับ
อ่า
ทำไมถึงชอบน้าเทิดฮะ
ณเทิดแก่แล้วยังสู้
อืมนั่นคือสิ่งที่เราประทับใจ
ประทับใจ
อ่าแล้วพี่โก้เกียรติศักดิ์อะครับ
ลีลา
เออ
อ่าลีลาแล้วก็มีความใจเย็นนุ่มนวล
อ่าฮะถ้าเกิดอดีตปัจจุบันยกให้สองคนนี้
สองคน
ชอบซิโก้ครับแล้วก็เทิดศักดิ์ปัจจุบันนี้เทิดศักดิ์เพราะว่าเขาดูแลร่างกายดีอะอายุมากแล้วแต่เขายังเขาเป็นตัวอย่างที่ดีแก่แก่นักฟุตบอลรุ่นหลังๆที่ที่รักษาสุขภาพร่างกายเพื่อไม่ไม่เที่ยวเตะไม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็สามารถยืนยืนระยะได้ถึงทุกวันนี้
อ่า
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเตะรุ่นน้องครับ
สะสมพบประเสริฐครับ
โอ้มาแปลกเลยชอบท่าเรือ
ใช่ครับ
เออ
แกเล่นบอลฉลาด
เออ
สร้างสรรค์
ครับ นี่คือเหตุผลเดียวฮะหรือว่าอย่างอื่นด้วย
ก็ในการที่เป็นโค้ชนะครับ แกมีความคิดที่ที่กล้าจะ ที่กล้าจะริเริ่มเด็กเยาวชนขึ้นมาปั้นขึ้นมาเอามาสู่ให้กับทีมสโมสรใหญ่ๆในไทยลีก
อืมอืม เออ ครับสร้างเยาวชนมากกว่าซื้อ
ใช่
อ่า
อดีตก็คือนาเธอร์แหละครับชอบนาเธอร์ ปัจจุบันก็พี่ภพครับ ถึงจะไม่ติด
อ่าทำไมถึงชอบนาเธอร์นะฮะ
ชุดนี้ก็ตาม อ่าเพราะแกสไตล์เล่นแกอายุป่านนี้ผมชอบสไตล์แกเร็ว
อืม
แกร่งคล่อง
ครับอ่าฮะ
อ่าครับ
แล้วพี่พบล่ะครับ
พี่ภพก็สุดยอดอีกคนหนึ่งเหมือนกันแข็งแกร่งเร็วผมชอบสไตล์แบบนี้ครับ
เออ ระเบียบวินัยด้วย
ใช่ครับ
ครับ
นักเตะทีมชาติผมชอบ ตะวันศรีปานนะฮะหรือ
โอ้โห เออ
ชตะวันนะครับชตะวันนะครับครับ
เออฮะ ทำไมครับ
ด้วย คนที่ มีเซนส์บอลนะครับ
อืม
การจ่ายบอลทั้งบอลสั้นบอลยาว
อืม อืม
แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะ ครับผม
เรื่องนอกสนามเกี่ยวข้องด้วยไหมครับดูเป็นคนที่ระเบียบวินัยสูงมาก
อ่าครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆได้ด้วยครับผม
อืม อืม
ก็ไล่ตั้งแต่ผมดูบอลมาตั้งแต่รุ่นนิวัฒน์
โอ
แล้วก็ไล่มาดาวยศ
้ ครับ
เจษฎาพร ณ พัทลุง
เออ
เชิดศักดิ์
เก่ามาก
รันยันมาปิยพงษ์ไล่มาเรื่อยเลยประเสริฐช้างมูลยาวมาเลยครับ
โอ้โหถ้ายกคนเดียว
ทำไม่ถูกครับ
คนเดียวในดวงใจ
ถ้าชอบคนเดียวที่สุดเลยปิยพงษ์ครับ
ทำไมฮะ
แบบมันสะใจดีเวลาดูเขาเล่นแล้วทุ่มเทแล้ว
เออ
แบบ มันตื่นเต้นดีครับ
ครับความสามารถเขาเหนือกว่าทุกคนตอนอดีตไหมฮะ
มันผมว่าก็พอๆกันนะแต่เป็นจังหวะช่วงมากกว่า
อืม ครับ ก็เลยเป็นปิยพงศ์
ครับผม
ถ้าเป็นผม ก็ต้องปิยพงษ์ผิวอ่อนรุ่นผมผมพอดีผมโตทันรุ่นปิยพงษ์
ทำไมฮะ
เพราะเขาถือว่าเป็นนักเตะที่สุดยอดครบเครื่อง
เออ เออฮะ
สุดยอดมาก
เออฮะ
ครับผมใช่ครับถ้าความมืออาชีพ
อืม
พี่ปิยพงษ์ก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จนะตั้งแต่เล่นให้ฐานอากาศ
อืม อืม ครับ
ลักกี้โกโกสตาร์ที่เกาหลีแล้วก็ไปเบลเยียมด้วยถ้าผมจำไม่ผิดครับผม
อืม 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 เออครับ
ในทีมชาติก็โอเคนะถือว่าประสบความสำเร็จผมถือว่ามากมากถึงมากที่สุด
อืม ครับก็เป็นปิยพงศ์
ที่ว่า ครับผม
ในทีมชาตินะครับในอดีตก็ที่ชอบจริงๆกับ
อืม
รุ่นรุ่นเก่าๆก็ มีพี่องค์อ่าพี่องค์สิทธิ์เฉลิมแสน
อืม อืม
อ่าพี่แบนตะวันศรีปานอย่างเงี้ย
อืม อืมประตูมีไหม
เก่าๆอ่าเก่าๆนั้นก็พี่ตุ๊ก
อืมแต่ให้ยกมาคนเดียว
คนเดียวคนเดียวที่ชอบจริงก็พี่องค์
อืมทำไมครับ
ก็เห็น แบ็คแบ็คซ้ายดาราเอเชียเขา
เออ
ถือว่าซื้อถือว่าสุดสุดยอดในยุคนั้นครับผม
เออปัจจุบันนี้ยังหาคนเทียบตำแหน่งแบบนี้ยาก
ใช่ใช่
อืม
ก็ยุคผมก็คงเป็นพวกตะวันศรีปานกับซิโก้ครับ
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะก็เกิดมาทันดูพอดีตอนนั้น
อืม
แล้วก็ คือสองคนนี้เป็นแบบอย่างของนักฟุตบอลเป็นมืออาชีพที่แบบต่างประเทศให้การยอมรับด้วย
อืม
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่กับน้องๆ
เออ เออ
เป็นโค้ชที่ดีให้ให้นักฟุตบอลเห็นครับ แล้วก็ฝีเท้าดี
ครับ เป็นยุคดรีมทีมพอดี
ใช่ครับ
เออ
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเพื่อนรักผมเลยเพชรฆาตหน้าสิงห์รณชัยศิริชัย
อ่าฮะเหตุผลนะฮะ
ฮะ คือเขาอ่านเขาทางบอลเขาใช้ได้เลยเขาเขาไม่ไม่ไม่เป็นเป็นกองหน้าที่จะไม่รอให้ลูกบอลวิ่งมาหาจะวิ่งทำทางหาช่องให้เพื่อนตลอด
คือเหตุผล
ครับ
ชอบคุณพี่ครับ
ก็เป็นพี่สมพงษ์
โอ้โห
วัฒนา
ยิ่งลึกเข้าไปใหญ่
คนบ้านเดียวกัน
ก็ก็บ้านเดียวกันก็ได้โอเคก็เป็นคนสงขลา กันนะครับแต่ว่าที่ชอบก็คือพันพันดุนะครับเป็นนักบอลเก่าของท่าเรือแล้วก็แกก็เล่นทีมชาติมานานนะครับก็เป็นเป็นรุ่นพี่ด้วยเป็นรุ่นพี่ผมด้วยนะครับก็ประทับใจตั้งแต่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆครับแกเล่นมาตั้งนาน
ชอบที่สุดชอบตะวันสีฟ้า
ทำไมฮะ
เขาเป็นคนที่มีวินัย ขยัน ซ้อมก็โอเคเป็นคนตั้งใจมีความมุ่งมั่น
เป๊ะเลยคุณพ่อเหรอฮะ ดีจังทำไมอ่ะ
น่ารัก
อ๋อเป็นคนน่ารักแล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหม
ธีรศิลป์แดงดาครับ
ทำไมครับ
เป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในเท่าที่เคยเห็นมาเลยครับ
อ่าคนเนี้ย
ธีรเทพวิโนไทยครับ
ทำไมครับ
ลีลาเขาสุดยอดครับ
อ๋อคนเนี้ย
ธีรศิลป์แดงดาเหมือนกันครับ
ทำไมฮะ
ก็คือประทับใจครับมันความประทับใจส่วนตัวครับ
อ่า
มันอธิบายไม่ถูกครับ
อ่าฮะอ่ะคนเนี้ย
ตะวันสีปานครับ
โอ้แก่เลยทำไม
ลีลาเขาเจ๋งขนาดนั้น
ฮะอ่ะแล้วน้องคนเนี้ย
สินทวีชัยหทัยรัตนกุลครับ
ทำไมเล่นเป็นประตูเหมือนกัน
ครับเป็นไอดอลเลยครับ
โอ้ ครับ
ชอบรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับ
ทำไมครับ
ก็คือผมเห็นสไตล์เขาเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยได้เคยไปคริสตัลพาเลซ ครับแล้วทีนี้เขากลับมาเมืองไทยเนี่ย คือสไตล์ของเขาอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นมีสไตล์ของเขาค่อนข้างขยันแล้วก็แบบกล้าลุยกล้าเลี้ยงใช่ครับทุ่มเทแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ทำประตูก็ตามใช่ครับแต่คือเขายังมีความขยันอยู่ในตัวของเขา
อ่ะน้อง
ตั้งแต่เด็กมาก็จะเป็นรุ่นของซิโก้หรือว่าอะไรสมัยก่อนที่มีพี่ตุ๊อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังคงเป็นคุณตุ๊อยู่นะ
ทำไมถึงเป็นปิยพงษ์ผิวอ่อน
เออปิยพงษ์คุณคิดว่าเขาแบบ พูดถึงอดีตคือเป็นเด็กไงอาจจะดูบอลไม่รู้เรื่องนะเอาตอนนี้ดีกว่าเขาเขามีทัศนคติที่ดีอ่ะรู้สึกว่าเขาจะเป็นกลางในทุกๆอย่างแล้วเขาอาจจะถ้าสมมติว่าเขามีโอกาสได้คุมนะ ทีมชาติไทยก็อาจจะดีก็ได้เขาอาจจะคุยกันรู้เรื่องนิดนึงอะไรอย่างนี้กับนักบอลไทย
รีซอร์ทำไมฮะหล่อ
ไม่ไม่ใช่ค่ะด้วยความไม่ว่าเนี่ยนะคะ คือดูการพัฒนาของพี่เขามาตลอดนะคะ
ครับ
ว่าถ้าเราถ้าเราทำได้แค่นี้ก็โอเคนะคะพี่สู้ต่อไปนะคะ
ครับ
ไม่ใช่แค่พี่รีซอร์แล้วว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆทุกคนที่
เออ อ่าอ่าอ่ะผู้ชายบ้าง
อ่าผมชอบอ่าคุณวิทยาหล่อทองคุณ
โอ้โหเก่ามากเลยทำไมฮะ
ชอบตั้งแต่ยุคที่เขาเป็นนักเตะแล้วก็ถึงมาเป็นโค้ชอย่างเงี้ยดูเขามีการพัฒนาความเป็นมืออาชีพให้กับวงการของเรามากเลย
อ่าใช่
อะไรเก่าๆที่เขาเคยประสบ อ่ามีประสบการณ์มาอย่างเงี้ยเขาก็จะมาถ่ายทอดให้กับรุ่นหลังอีกทีหนึ่งได้ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นชอบตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับผม
อ่าถ้าเริ่มเริ่มโกเริ่มถ้าโกก็ชอบชัยยงขำเปี่ยม
ทำไมฮะ
ผมว่าเขาสไตล์เขาแบบ ผมชอบแล้วก็แบบการรับเขาโอเคเขามีความมั่นใจแล้วก็แบบมีความเป็นผู้นำ
อืม อืมกองหลัง
กองหลังผมชอบ ดุสิตเฉลิมแสนครับ
เออทำไมฮะ
หนึ่งคือเขาเป็นดาราเอเชีย
เออ
แล้วก็เขาแบบเขาเป็นไอดอลคือเมื่อก่อนผมผมดูบอล Football ไทยก็คือในยุคดรีมทีม
อืม
ก็คือเขาผมรู้จักเขาคนแรก
อืมครับ
กองหน้าผมชอบ ผมชอบพี่ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อน เพราะว่า แกแกเรียกเรียกแล้วว่าแกเป็นตำนานของของ Football ไทยไปแล้ว ยังต่อให้รุ่นรุ่นสมัยนี้ก็คือต่อให้มุ้ยหรือว่าใครก็ยังเทียบแกไม่ได้
อืมก็ยังเป็นปิยพงษ์อยู่ถ้าเลือกมาคนเดียวหยิบมาคนเดียวเลยโอลิวันในดวงใจนักฟุตบอลไทยที่ดีที่สุดในใจของเราคือ
ใช่ครับ ผมชอบพี่แบนครับ
ตะวันศรีปาน
ใช่ครับเพราะเขาเหมือนเขาเป็นเขาเป็นหัวใจของของทีมชาติไทยในในยุคนั้น
เออ
สร้างสร้างผลงานมากมายให้กับทีมชาติไทย
ครับ
แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย
อ่าฮะ